คุยล้ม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 ซ้ายคุยล้มซ้ายคุยล้มซ้าย ปืนล้มปืนล้มต่อทำต่อกืนเลยกืนเลยกืนเลยกืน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  ไปเล่นหน่อยไปเล่นหน่อย ยิงให้ปล่อยปล่อยนี่ปล่อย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 ไป ดันไปดันไปได้ได้ดันไปดันได้ดันได้กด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  ล้ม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 กูล้ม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 
มึงแม่นเอาปืนทีมกูป่ะมึงแม่นเอาปืนทีมกูป่ะไอ้สัตว์แม่นป่ะแม่นป่ะถามแม่นเปล่าแม่นเปล่าทีมกูแม่นกว่าเว้ย
ไปวัน10 วิ10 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 วิ
ไหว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 
สู้ทุกคนชิวๆสู้สู้ไม่คิดอะไรไหมเออ
ใจเย็นนะ
ไปชาวติ้งก็ได้ชาวติ้งก็ได้อย่าลืมเข้าวอลด้วยนะ
นะครับถ้าศพติดมือถ้าแอดมินเห็น
นี่อันนี้เปิดเป่าได้ยังอ่ะ
จะทำการ
ยัง
ยัง แต่ของผมมันเซ็ตก่อนไว้ไงเขาบอกให้เอาเท้าติดพื้นก่อน
นะครับ
ฟังเขาสิฟัง
ครับ
ชาวติ้งนะชาวติ้งนะชาวติ้งนะ
อย่าลืมนะกำไรสีเขียว
ไอ้ติอย่าลืมนะอย่าเพิ่งไปนะ
ไปไปไปเลยเพื่อน
ไปไปเลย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 
นี่ฝั่งไหน
เยี่ยมอเตอร์ไซค์ของมาดันไป
ใจเย็นไม่ทันแล้ว
เฮ้ยเขามาแล้วรอหน้าบ้านเลยรอรับหน้าบ้านเลยไม่ทันแล้ว
ที่ทำไมเขาออกมาเร็วจังวะ
เขาน่าจะ
ออกไปทำไมเนี่ย
ของเรียบร้อยแล้วไง เราเปิดกระเป๋าช้าไปเลยไปเลยกูว่าไอ้สาย ไปเลยเชื่อกู
ปืนซ้ายตัวนึงปืนซ้ายตัวนึงปืนซ้ายตัวนึงปืนซ้ายปืนล้มปืนล้มซ้ายปืนล้มซ้าย
ต้องถอยมาเล่น
ปืนล้มซ้าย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 ปืนฟรีซ้ายปืนฟรีซ้าย
มุมล้ออยู่ซ้ายนะดันดัน
ปืนล้มซ้าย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 
มีตัวนึงมีอยู่ซ้าย มี
อันนี้นี่
มี
สวยสวยสวย
ล้มแล้วล้มแล้วล้มล้มล้ม
ติ๊กหน่อยติ๊กหน่อยติ๊กหน่อยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าเพื่อนหลังเข้า
ผมตายผมตาย
เพื่อนตาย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 เพื่อนหลัง กูตาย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 
ปืนตายปืนตาย ปืนเขาตายปืนเขาตาย
ดันไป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  ดันไปดันไปดันไป ปิดตัวชุบปิดตัวชุบ ปิดตัวชุบหน่อย
โดนผมโดนกดรัวๆเลยว่ะ
เพื่อนกูมากูมา
ปืนเขาอยู่ปีปืนเขาอยู่ปีปืนเขาอยู่
ไหนไหนตัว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 ไหนเพื่อนยิงดิยิงดิ
นี่ผมโดนผมโดนผมโดนตรงนี้
หลังบ้านเราหลังบ้านเรา
ยิงไม้บูดิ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 
เฮ้ยปีนปืนไปไล่ปืนข้างบนหน่อยไล่ปืนข้างบนหน่อยไล่ปืนข้างบนหน่อย
เบรกไหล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 
กัดศพมันดิ กัดศพมันดิกัดศพมันดิปืนหลังเข้าปืนหลัง กันปืน
อุ้ย จบละ แคนเซิลได้ไหมเนี่ย
ล้ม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 
แคนเซิลได้ไหม
สไลด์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 ทำไมได้สไลด์ได้
ดันได้หนึ่งดันได้
ดันได้ดันได้นะดันได้ ดันได้นะ ดันได้ดันได้ดันไปได้ได้กูโดนซ้ำกูโดนซ้ำกูโดนซ้ำดันมาหน่อยดันหน่อยดันหน่อยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นได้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 ดันไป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 
โดนยิงโดนยิงเฉยโดนยิงเฉย
ดัน
เฮ้ยมึงปิดตัวชุบ
ยิงเลยยิงเลยป้า
ไงไง ดันไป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 
ดันได้ดัน
ดันได้บอลดันได้ล้มนะล้มนะล้มนะเล่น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  คุยล้ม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 ซ้ายคุยล้มซ้ายคุยล้มซ้าย ปืนล้มปืนล้มต่อทำต่อคืนเลยคืนเลยคืนเลยคืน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  ไปเล่นหน่อยไปเล่นหน่อย ยิงให้ปล่อยปล่อยนี่ปล่อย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 ไป ดันไปดันไปได้ได้ดันไปดันได้ดันได้กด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 
ลีลีลีเม็ดได้บ้าง
ไปหนึ่งหนึ่ง
ลีลีลีเบรกเบรก
หลบแล้วหลบแล้วเบรกแล้วเบรกแล้วเบรกแล้ว
ยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้เดี๋ยวไว้
เอาไป เอาไป
ใครไม่ทำ
เอาไปเอาไป
เข้าวอล
ล้ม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 
เฮ้ยหาจริงนี่หาจริงหาจริง
ไปได้บ้านมีไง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 ได้บ้าน
เขายังไม่ตาย
ลีลีต้องอีกเม็ดนึงไหมเนี่ย
สม
ให้แล้วให้แล้วให้แล้ว
คิงเขายังไม่ตายนะ
เต็มไปแล้ว เอาเลยเดินหน้าบ้านเลยเพื่อนตายเพื่อนตายหน้าบ้าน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 
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยขอชุบเพื่อนด้วยขอชุบเพื่อนด้วยเพื่อนตายหน้าบ้านเพื่อนตายหน้าบ้านเห็นไหมนะเพื่อนตายหน้าบ้าน ไหน
อยู่ในรูอยู่ในรูอยู่ในรูซ้าย รูซ้ายมีตัวนึง
เปียกเปียกเปียกนี่เปียกนี่อยู่ไหนเปียก
ตายแล้วนะตายแล้วดันไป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 ก่อนเฮ้ยไอเปอร์ไอเปอร์นี่ไอเปอร์เนี่ยวิ่งอยู่จุ๊กเนี่ยไอเปอร์
ไม่ใช่ไปหลามไปหลามไปหลาม
ปากหลาม
ไปหลามไปหลามไปเลยไปเลยไปเลยไปหน้าพี่เล่นหน้าไปพี่เล่นหน้าไป
ไอ้ปืนอยู่นี่ลงปืนไหนลงปืนไหน
นี่นี่ในรูเนี่ยมายิงหน่อย
เล่นยากเล่นยากให้มึงยิงยาก
ในรูเนี่ย
ล้มพี่ล้ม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 จับตาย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 
ตัวไม่
ยิงตายยิงตาย
ตัวมัน
ไม่ได้ให้เยอะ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 
ยิงตายยิงตายบอกเพื่อนด้วย
ยิงตายบอกเพื่อนด้วย พี่กลับบ้านนะ กลับบ้าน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 กดหน้าบ้านนะกดหน้าบ้าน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 เลย
เขากดหน้าบ้านนะเขากดหน้าบ้านนะ
เฮ้ยเช็คคนนึงเช็คคนนึงนะคอยเช็คคนนึงนะ
รอใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจ
เช็คเผาคนนึงเช็คเผาคน
มีระเบิดแฟนนะมีระเบิดแฟนนะ มีระเบิดแฟนนะมีระเบิดแฟนเข้าวอเข้าวอเข้าวอ
มา
ด้านล่าง
เขาจะเกิดไปพร้อมกันด้วยเราต้องทันด้วย
บ้าน
หมดยังหมดยัง
เช็คนะเช็คเผานะเช็คเผา
ยังดูให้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 
ดูกำไรผม
ให้ป้องคอให้ป้องคอ
ผมเด้งออกมาแล้วพี่
ถ้าหมดแล้วดันเลยนะ
เด้งออกมาแล้วนะผมเด้งออกมาแล้ว
ไม้ระวังตีนะไม่ต้องเป็นดัวได้ก็ได้นะไม้ตรงถ้าสมมติเขาออกมาน้อยอ่ะ ผมมีแฟนอยู่นะ
ยัง
บอกเลยปากหลามอ่ะ
คิงถือสนับแล้ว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 
แล้วไปเข้าไปเข้าไปเข้าไปกดเข้าไปกดเข้าไปกด
เอามีดไปเล่นก็ได้นะเนี่ยเขาอยู่ไม่ครบอ่ะเดี๋ยวไม้ตีกันตายเองเอามีดมาเล่นได้ป่ะอุ้มศพ
เฮ้ยแล้วบ้านหมด
ส่งมาส่งมามันเสร็จเยอะนะมันเสร็จเยอะนะ
เฮ้ยลงลงยิงไม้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 เลย ปล่อยพี่ไปเรียงหน้าไปเรียงหน้าไปเรียงหน้าปล่อยพี่ตัวนี้ปล่อยพี่
กูล้มกูล้มกูล้มปืนปืนปืนอยู่นะปืนตรงกลางปืนตรงกลางปืนอยู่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 ข้างล่างตรงกลางปืนอยู่ข้างล่างตรงกลางปืนพี่อยู่ตรงกลางปืนพี่อยู่ตรงกลาง ปืนไหนนะปืนเขาในนะปืนเขาในนะปืนเขาในนะต้องไหนไล่นะ ไล่ปืนหน่อยไล่ปืนหน่อยปืนไล่ปืนหน่อยอย่าถือศพแน่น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 บอกเพื่อนเลยอย่าถือศพแน่น เฮ้ยเพื่อนตายตรงกลางเยอะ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 แบ่งตรงกลางหน่อยแบ่งตรงกลางเอาชุกนอกนะอย่าชุกข้างใน
แบมมีสกิลก็เบรกเบรกไปพี่
ไปไปไป
ไม่พูล้มไม่พูล้มไม่พูล้ม
เฮ้ยพี่เปียก
สวยเพื่อนเอาออกมาเอาออกมาหน่อยเอาออกกิงโซนเอาออกมาเอาออกมาเอาออกมาเพื่อนตายตรงกลางเห็นไหม พี่เปียกไม่เยอะมากลางเลยพี่เปียก พี่เปียกมากลางเลยพี่เปียกพี่เปียกเปียกมากลางพี่เปียก เปียกมากลางพี่เปียกเปียกมากลางมากลาง
ยิงยิง
ปล่อยไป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 
ปล่อยไม่ปูได้นะ
ปล่อยปล่อยปล่อย
ไม้ปูซ้ำเลยไม้ปูซ้ำเลยไม้ปูซ้ำเลยพี่เปียกซ้ำอยู่
มารอคิงนี่คิงอยู่ไหนปล่อยไปได้ปะปล่อยได้ปะ
รอกิงหน้าบ้านรอกิงหน้าบ้านเลยรอกิงหน้าบ้านเลย
เอาศพ
ให้เม็ดให้เม็ดบัฟเกิดบัฟเกิด กดแล้ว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 บัฟเกิดบัฟเกิดดูบัฟหน่อย
เอาศพออกมา
เกิดดีเขาเกิดดี
เราแรกเขาเกิด
นี่มา
ตายตายอุ้มไปดิอุ้มไปดิอุ้มไปดิ
ผมเองผมเอง
ตายแล้วเหรอ ยังไม่ตาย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 
เก็บอยู่
พี่เปียกยังไม่ตาย
ข้างหลังข้างหลัง
ไอ้คนนึงออกมาเลยคนนึง
ไปคนนึงไปคนนึง
เอาไป
เปียกคนอื่นไม่ไปจับเปียกกลับเลยนะ
เปิดกดนะเปิด
ไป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 
พี่เปียกตัวพี่ก็มีราคานะ
เฮ้ยคิงเขายังไม่ออกมาใช่ไหมเนี่ย
คิงยังไม่ออก
ไปเข้าวอ
ผมรอผมรอ
คิงออกมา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 คิงออกคิงออกคิงออกคิงเกิดคิงเกิด
ล้มนะล้มนะ
เฮ้ยเขาวับกลางเขาวับกลางไอ้เปอร์หลังไอ้เปอร์หลังไอ้เปอร์หลีหลัง เขาวับกลาง
จุบเกิดเพื่อนจุบเพื่อนกลางจุบเพื่อนหลังจุบเพื่อนกูตายกูตาย
ที่ขัด
ไอ้อุ้มตายไอ้ปล่อยพี่เล่นเองพี่ไปเล่น
ล้มล้มผมล้มผมล้ม ปืนอยู่ขวานะหัวแดงหัวแดงปืนอยู่ขวาหัวแดง
ปืนอยู่กับผมปืนอยู่กับผม เอ้ยเขาชุบเขาชุบข้างบนเขาชุบข้างบน
ไอ้คิงวิ่งขวา
ไอ้เปอร์โดนไอ้เปอร์ เปอร์หลังโดน
พี่ชุบหลีแล้วพี่ชุบหลีแล้ว
ปืนอยู่ตรงกลางนะปืนอะ
ไม้ตายไม้ตายระวังหลังนะระวังข้างหลังนะ
เอ้ยมีคนวิ่งไปข้างหลังบ้านนะ
เพื่อนเพื่อนหน้าบ้านเราเยอะเพื่อน
เฮ้ยไม่พูด
ไปเลยไปหน้าบ้านเลยไปหน้าบ้านเลยเดี๋ยวเล่นให้หลังเล่นให้
หลังไม้หลีปืนปืนหลัง
ปืนหลังปืนหลังปืนหลัง
ปืนบ้านเราปืนบ้านเราพี่แบ็คเล่นปืนปืนบ้านเราดิหลีหลังหลีหลังหลีหลัง
ปืนตายปืนตายปืน
ได้คือแล้ว
ไอ้เปอร์ตาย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 
เอาไปกลางเยอะ
ได้เลยคือแล้ว
คิงวิ่งทางซ้ายคิงวิ่งทางซ้ายเห็นปะคิงวิ่งทางซ้าย
กันเพื่อนด้วย
บูได้พี่บูได้
มาจุกข้างล่างมาจุกข้างล่าง
จุกข้างล่างเยอะ
หากิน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 
คิงอยู่หลังบ้านเรา
คิงอยู่หลังบ้านเราคิงอยู่หลังบ้านเรา
เขาอยู่ในซอกเยอะ
ผมเพิ่งเกิดนะผมเพิ่งเกิดผมเกิด
เฮ้ยช่วยเบอร์ดิ
ไปมาลำดิ
ตาย
หลังเข้าหลังไปช่วยหน้าบ้านก่อนไปช่วยหน้าบ้าน
ไปช่วยหน่อย
ดันมาหน้าบ้านดีหน้าบ้านปืนฝั่งขวาปืนฝั่งขวาปืนฝั่งขวาบ้านมันดันขึ้นมา
ได้ดึงไปดึง
ไม่ต้องไปวัดไม่ต้องไปวัด
ดึงไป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 เบ่งให้เบ่งให้
กลับมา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 
เพื่อนสายสาย
เพื่อนเยอะ
ไปเอาเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วย
เพื่อนอยู่ซ้ายนะ
หน่อยมาขวาหน่อย
กูล้มนะกูล้มนะค่อยเล่นช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเพื่อนตายกลาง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 
ขวาหน่อยเอ้ยเคมึงดันมาขวาหน่อยดิดันมาขวาหน่อย
ตามเพื่อนหน่อยนะล้มล้มล้มพี่ล้ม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 
ดันขึ้นมาหน่อยปืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยดันขึ้นมาหน่อย
หลบหลบตาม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 ตาย
อุ้มไปด้วยอุ้มมาด้วย
ปืนตายปืนตายไป เอาเยอะมาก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 
ไปด้วย
หากินนี่หากินหากินนี้หากินนี้สนับยิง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 มาทางขวาไม่ได้มาหน่อยไม่ได้มาหน่อย
เอาไปเล่นในบ้านมัน
ไปลำพอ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 ไปเล่นในบ้าน
ไปเล่นไปไอ้ตัวล้วงตัวนึงบ้านเนี่ย
ตายยิงมาสวยมึงเอาให้หมดมึงเกี่ยให้หมด
เราเล่นขวาเรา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 ขวาเพื่อนตายเยอะมึงเห็นไหมนะเพื่อนตายขวาสุดเยอะ
ไปไปลำพอไปลำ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 
เปิดมุมให้
ใครต่อยมาคนนั้นอ่ะ
เล่นมาเล่นหรอวะยิงยิงไหมยิง
ยิงหน่อยยิงหน่อยปืนยิงหน่อย
ยิงแล้ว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 
ล้มนะล้มมาเล่นซ้ายด้วยกันเล่นซ้ายกันเข้าไปในบ้าน
นั่นนั่นไอ้แล้วกันตัวซ้ำไม่
ไอ้สมัยถอยมาก่อนสมัยตรงนั้นอ่ะ
พี่หลีโดน
ไอ้เปอร์โดนไอ้หลีโดน
โดนลวงนะโดนลวงนะ
ช่วยช่วยช่วยหลังปืนกูหลังกูปืนหลังปืนหลังปืนหลังปืนกูหลังกูหลังปืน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 กลางลงกลางกลางหลังปืนหลัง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 เลยมีดปาปืนมีดปาปืนมีดปืนปืน
เปียกลงกูล้มอยู่นะ
ปืนปืนสนใจสนใจปืนหน่อยมีดสนใจปืนหน่อยสวยเพื่อนสวยสวยสวยเอาปืนหน่อยเอาปืนหน่อยสวยไหมนะ
ตรงนี้นะมึงให้พี่เปียกซ้ายหมดที่ตรงนี้
เล่นเลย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 ได้มันได้อยู่ได้ได้อยู่
มันยิงยาวๆยิงยาวๆเลย
ในบ้านเล่นไปนะบ้านเล่นไป
ดันมาหน่อยไม่ต้องกลับไปเยอะโดนปืนกดขวาบ้านเขาโดนปืนกดขวาบ้านเขา
เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อยปืนขวาปืนขวาเข้ามาหน่อย
กูโดนอยู่กูโดนอยู่ กูโดนอยู่กูโดนอยู่ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
บ้านเขาขวาบ้านเขาเข้ามาเร็ว
ล้มไปพี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
เฮ้ยมาจุบเพื่อนหน่อยมาจุบเพื่อนหน่อยมาจุบเพื่อนหน่อย
ปืนขวาบ้าน
เฮ้ยมาดันเข้ามาจุบเพื่อนหน่อย
ปืนหน่อยปืนมันล้มปืนมันตายหนึ่ง
เข้ามา
ไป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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ชุบเพื่อนเนี่ยชุบเพื่อนดิ
แตกหน่อยแตกหน่อยแตกหน่อย
ปืนมันได้ไปปืนตรงกลางปืนตรงกลางปืนตรงกลาง ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ล้ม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 กูล้ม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 
มึงแม่นเอาปืนทีมกูป่ะมึงแม่นเอาปืนทีมกูป่ะไอ้สัตว์แม่นป่ะแม่นป่ะถาม แม่นเปล่าแม่นเปล่าทีมกูแม่นกว่าเว้ย
ได้
ไปปิดตัวชุบก็หน่อยเขาชุบในบ้านน่ะ
ใกล้ออกนะเพื่อนมันคิงใกล้ออกแล้วระวังด้วย
มันชุบตรงเสานะ
คิงมันออกเดี๋ยวคิงมันออกแล้วเดี๋ยวคิงมันออกมารอเลยเดี๋ยวชุบนี้
จุบเพื่อนด้วยจุบเพื่อนด้วยจุบเพื่อนด้วย
อุ้มออกมาอุ้มออกมา
ต้องรีรอกิน
เอาไปเลยไปเลยยืนโซนไว้ยืนโซนไว้
เฮ้ยพวกนี้คิงมันออกมาแล้วคิงมันออกมาแล้ว
มาแล้วคิงมาแล้วคิงตายคิงตาย
เฮ้ยคิงมันตายถอยถอยถอย
คิงตายคิงตาย
แค่หน้าบ้านแค่หน้าบ้านแค่หน้าบ้านออกมาออกมา มึงเอาไม่ไหวนะเอาดีนะ
เฮ้ย reset ดิ reset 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 ดิบอกเพื่อน reset ในบ้าน reset ในบ้าน reset ในบ้าน reset ดิ reset ดิ reset reset บอกเพื่อน reset บอกเพื่อน reset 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 รอ buddy time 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 รอ buddy time reset reset ในบ้านเลยในบ้านเฉยไม่ต้องออกไปนะไม่ต้องออกไป reset รอ buddy time reset รอ buddy time รอ buddy time
ไอ้มึงยิงตัวนี้ไงหรือ
ล้มแล้วล้มแล้ว
ล้มแล้วให้ไอ้นี่
ล้มแล้วกูล้มนะกูล้มนะปืนยิงกูนะกูเลยนะ reset รอ buddy time นะรอ buddy time นะเพื่อนรอ buddy time นะไหวเพื่อนรอ buddy time
แล้วเลือดไม่ลดแล้วเลือดไม่ลดแล้วเลือดไม่ลดแล้ว
ตายกูตาย
ไอ้หลีไอ้หลีตายหลีตายไอ้หลีตายเอาหลีหน่อย
ลมนะลมนะไว้ในดีแม่นิ้ง
ชุบให้ชุบให้ชุบให้หลีให้ชุบให้หลีให้ไหม
กูตายกูตายกูตาย
เฮ้ยเพื่อนตายเอาปืนหน่อยปืนหน่อยปืนหน่อย
เชฟเยอะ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 
reset รอ buddy time นี้อย่าไปไกลอย่าไปลึกอย่าไปลึกอย่าไปลึกพอเลยปล่อยเลยปล่อยเลยอย่าลึกก่อนมาปล่อยมาปล่อยมาอย่าลึกอย่าลึก
เข้ามาได้เข้ามาได้
มานะไม่ต้องตามไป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 
กูล้มรอปฏิธามรอปฏิธามเพื่อนรอปฏิธามไม่ได้บ้านรอปฏิธามรอปฏิธามฟังกูรอปฏิธามไหวไหว
มึงยังไม่ต้องดันมึงกลับมา
จะไม่ต้องดัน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 เดี๋ยวเซตใหม่เซตใหม่ไม่เป็นไร
รอเซตใหม่รอ
ตามไปตามรอเพื่อนรอเพื่อนเกิดรอเพื่อนเกิดรอเพื่อนเกิดกลับเข้ามากลับเข้ามา กลับเข้ามา
รอตรงนี้
ไม่ต้องออกไปแล้วไม่ต้องออกไปแล้วกลับมา
หลีหลีไปจะมาแล้วเนี่ยดันไปเลยดันเลยดันเลยคนเขา
ได้เพื่อน
เนี่ยพี่ไปขวาขวา
ไป ไปเอาพี่ทำดิทำดิ
เฮ้ยคิงอยู่ขวาคิงอยู่ขวา
ยิงขวายิงขวายิงขวา
บนขวา
ปล่อยไปปล่อยไป
ให้เมน
เฮ้ยเอามังบ้านมาแล้วมัง ล้ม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  ล้ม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  ไอ้ไม่เล่นเลยไอ้ไม่เล่นเลย
ระวังข้างหลังระวังข้างหลังอ่ะข้างหลังโดนล้วง
ปืนอยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้าย ปืนอยู่ซ้าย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 บอกเพื่อนหน่อยบอกเพื่อนหน่อย บอกเพื่อนหน่อย บอกเพื่อนหน่อยบอกเพื่อนหน่อยปืนอยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้าย
ปืนอยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้าย ต้องดันขึ้นไปช่วยปืนตรงกลาง
ดันขึ้นขวาหน่อย
เพื่อนตายเยอะช่วยเพื่อนหน่อย
เอาไปไป ล้ม
ไปโดนยิงดันมาหน่อยดันขึ้น
เพื่อนตายเพื่อนตายช่วยเพื่อนหน่อย
โดนซ้ำขวาบ้านเขา โดนซ้ำขวาบ้านเขา ผมโดนปืนกดปืนกดปืนกดผมยาว
หนีระวังหลังเขานะหนีระวังหลังเขานะหนีระวังหลังเขานะหลังเข้าดีปืนอยู่หลังปืนอยู่ซ้าย
สวยสวยสวย
ปืนอยู่ซ้ายหลัง
ลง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 ปืนซ้ายหลังปืนซ้ายหลัง
ปืนเขาอยู่กับผมสบายเลยสบายเลยอย่างนี้สบาย
เอาปืนนี้เอาปืนนี้ปืนมันกดยาวเลย
เอาดิเอาดิเอาดิบินร้อยเพื่อนเอาดิเอาดิเอาตายบินร้อยครับน้อง
บอสบอสปืนขวาปืนขวาปืนอยู่ขวาปืนเขาอยู่ขวา
บอสบอสเอาปืนหน่อยบอสถามมันเนี่ยผมกดยาวเลย
ได้พี่ได้ผมอยู่
อย่าประมาทดิวะ
ตรงนี้ตัวนี้เนียนตัวนี้เนียนมาทำไม่ทำไม่ทำบ้านอ่ะตัวนี้เนียน
ยิงพี่ยิงพี่
ไม่โลไม่โลเข้ามา
เราล้ม ดีดีเขาเล่นนี่เขาเล่นไปเขาเล่นไปไหว
ขนาดเข้ามา
อยู่ซ้ายนะปืนอยู่ซ้าย
มือซ้ายปืนลงได้ปะลงได้ปะมีโฟกัสปืนดีๆหน่อยโฟกัสปืนหน่อย
มีปืนหน้าบ้านแล้วก็ปั่น
ล้ม
เข้าหลังเข้า
ได้อยู่2 นาทียังมีเวลาอยู่ ลำนี้ลำนี้
ตรงนี้
คิงออกแล้วคิงออกแล้วคิงออก
ตาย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 พี่เบียร์เบียร์หน้าหน้าหน้าตัวหน้าตัวหน้าตัวหน้าเนี่ยเนี่ยเนี่ย เบียร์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 
มันจะเอากูแล้วนี่มันจะเอากูทำไมมึงฮะยี่กามาดิ
ปืนล้ม ปืนซ้ายล้มปืนขวาล้มปืนขวาล้ม ปืนล้ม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 
ไปตรงกลางไปตรงกลางเพื่อนมาไปเล่นในไฟไปเล่นในบ้านมันดิไปเล่นในบ้านมันเพื่อนไปเล่นในบ้านมัน
ไปเล่นบ้านมันไปเล่นบ้าน
ไปเล่นขวาไปเล่นขวาเล่นหมดเลย
บ้านมันเพื่อนตายเยอะไปเล่นบ้านมัน
เฮ้ยเราไหวเราไหวไหวอยู่
ไหวไหวไหวเพื่อนไหวหนึ่งนาทีไหวหนึ่งนาทีไหวออกมาออกมา นี่ดีดีกดหน้าบ้านกดหน้าบ้านเอากดหน้าบ้านหน่อย พี่ชอบพี่ชอบรถปืนหน่อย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 
ไอ้เหี้ยมันดันหาปืนไปมึงไหวอยู่
มึงปัญหาไม่ปืนบอกแล้วปืนหน่อยรถปืนหน่อย ไหวเพื่อนไหวคะแนนไม่ให้ไหวได้อยู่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 
ตัวมีล้นซ้ายบนซ้ายบนซ้ายน้องนี่บนซ้าย
ไปหนึ่งหนึ่งไปอันมิว ลงมาพี่
จะเกิดนะมึงยิงกดไปนะ
ตายตายตายล็อกตาย ล็อกล็อก
เขาตายเยอะมากต้องดันแล้วนะ
ดันเลยดันเลยดันไปเลยดันไปเลยดันไปเลย
ไม่ดีตัวอยู่ไหน
ตัวเนี้ยเนี่ยไม่รู้หายไปเลยหายไปเลยไปเลยไปเลยไป
ดันไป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 
มา
ไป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 
ไล่เลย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 
ไล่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 ในบ้านข้างล่างมีปะ
กดหน้าบ้านเลย
ล้ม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 เล่นนี้ปล่อยปล่อยมันเจพี่เปียกเปียก ซ้ำเลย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 
เลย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 
สวยเพื่อนสวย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 
ไหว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 
กดหน้าบ้านกดหน้าบ้านกดหน้าบ้าน
ตอนนี้มึงตายหมดมึงเชี่ยจริงเราตายว่ะเหี้ยเอ้ยเป็นไร
เร็วดันดันข้างหน้าต้องได้แล้วตอนนี้มึงต้องได้อันนี้มึงต้องได้
แล้วไม่มีอะไรเสียแล้วดันไปเลยเนี่ย
ดันไปเพื่อนดันไปขึ้นมาขึ้นมาเล่นต่อ
ระวังโดนเผาด้วยระวังโดนเผานะมึง
ต้องเล่นมึงต้องเล่น
เผานะเว้ย
ต้องเล่นต้องเล่น
คือป่ะเพื่อนเกิดปะ
ไม่ต้องกด
กดจูเพื่อนดิวิ่งอะไรอะ
ชุบไปแล้วชุบไปแล้วชุบไปแล้ว
อุ้มปุ๊บใหม่ตี ลุกขึ้นมา ทิ้งได้ทิ้งไปอะไรนะ
เฮียเจพีไปเปิดตายเมื่อกี้อะเดี๋ยวแต้มเวลาแบบไอ้นี่เรามีลุ้นเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอโทษด้วยนะครับ
โอ้ยคอจะแตกคอจะแตกสภาพเอ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อยากลุ้นเลย
สนุกครับสนุกสนุกสนุกมาก